เรื่องอะไร
มาเร็ว เปิดไฟหน่อยค่ะพี่เจน ข้างหน้าข้างหน้า เสื้อสาวอวบทุกคน
วันนี้วันนี้เลย
น่าจะยังไม่หายวะ
รุ่นนี้เป็น oversize นะคะ
เสื้อสาวอวบจ้า สินค้าขายดี
รีไฟใหม่
มืดอ่ะ
โอลีชีฟองผ้านิ่มผ้าเด้ง
สาวอวบคุณพี่ ใครรอน่ะ เล่นได้เลย ต้องห่วง ขอไปถ่ายคลิป สวัสดีจ้า
อืม
ดูค่ะ แล้วดูค่ะ อ่ะ มันน่าน้อยใจปะ จริงๆ โอ้โห สวัสดีค่ะพี่ๆ เข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้รีวิวเสื้อสาวอวบนะทุกคนค่ะ งาน ยู เอส จ้ะ ใครรอ ยกไปกระสอบเดียวเท่านั้นแหละ เป็นเจ้าของกิจการได้เลย ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจให้หน่อยนะคะคุณพี่ โอ้โห เดี๋ยวนี้ไม่มีใครกดหัวใจให้เลยอะ เออ เนาะ ว่าไม่ได้นะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะทุกคน วันนี้เปิดเอาใจแม่ๆนะคะ เสื้อสาวอวบค่ะ เสื้อโพลีสาวอวบคุณพี่ ใครชอบผ้านิ่มผ้าเด้งผ้าบาง โพลีชีฟองรุ่นนี้คือตอบโจทย์จ้ะ ต้นทุนเท่าไหร่นะ รุ่นนี้ เกรด A นะคุณพี่ เกรด A เลย เกรด A เห็นไหมนี่ สวยปุ๊บใส่ปั๊บ
คือเสื้อคลุม เสื้อคลุมก็คือใส่ได้เลยคลุมได้เลยก็จะใส่
มามามาใครเห็นคลิปเอาเลย หืม แล้วสรุปใครอยู่ข้างบนเธอ คุยยัง ขายยังไงกระสอบละ สามพัน รุ่นนี้เป็นเกรด A นะ สวยๆเลยค่ะ ลายแบบ อื้อหือ เป็นไง ฉ่ำไหม ต้นทุนจะเฉลี่ยแค่ประมาณ สิบสาม บาท เดี๋ยวใครหารให้อีกที Calculator ได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ตัว โอ้ ต้นทุน สิบสาม บาท ต้นทุนน่ะ เฉลี่ยตัวละประมาณ สิบสาม บาทนะคะ เอ่อ กระสอบ หนึ่ง กระสอบได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ตัวบวกลบค่ะ ไม่สงสารเรา แบบอื่นมี คุณพี่จะเอาแบบไหน มี มีให้หลายแบบเลยจ้า นี่ เธอมีลายเสือ มีปะมีเซ็ตลายเสือ นู่นนู่นนู่น สีแดงก็พี่เจนนี่
มีร้อยกว่ารายการจ้าลูกค้ามีร้อยกว่ารายการเอาอะไรดีล่ะ
สวยๆเลย กระโปรงเอวสูง กระโปรงเอวสูงไม่มี มีเป็นกระโปรงยีนได้ไหมจ๊ะ โปรงยีนเพิ่งรีวิวไปนะพี่ๆ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะ ดูแม่เสือสาว เพิ่มเติมไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วมีช่องทางการติดต่อให้นะคะ นี่นี่นี่เดี๋ยวค่ะโชว์ อะไรอะ เสือ นี่เลย เดี๋ยวแค่ ให้ดู ช่องทางการติดต่อ
พอดีแม่ไม่ได้
นี่ค่ะ มาหน้าช่องแล้วมีช่องทางการติดต่อไว้ให้นะพี่ๆจ๋า มีช่องทางการติดต่อไว้ให้ เสื้อยืดสาวอวบมีเออว่าจะเปิดอะเห็นไหมไม่ได้เปิดเลย วันนี้ขอเปิดโพลีสาวอวบก่อนนะคะ
มีเยอะ
อ่าถ้าเป็นรุ่นนี้ไม่ได้แบ่งโกย แบ่งโกยจะมีเป็นรุ่นพันห้านะคะ ครึ่งกระสอบแปดร้อย ครึ่งกระสอบแปดร้อยค่ะ จะเป็นรุ่นป้ายดอกไม้ที่จะแบ่งให้นะคะ เสื้อยืดสาวอวบมี สองพันห้าร้อย สองพันเก้าร้อย พี่มาดามนกหวัดดีค่ะ ป้ายมงกุฎจ้าคุณพี่ ป้ายมงกุฎนี่ ป้ายนี้เลย รับรีวิวได้กระสอบละ สามพัน ไม่แพงนะ เฉลี่ยตัวละ สิบสาม บาทได้งานเกรด A ได้งานขายแทบทั้งกระสอบเลยคุณพี่จ๋า ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจให้หน่อย ขอหัวใจหน่อยได้ไหมพี่พี่จ๋า ฝากกดหัวจงหัวใจรัวๆให้น้องหน่อย พี่สั่งป้ายธงมาสวย ขอบคุณค่ะพี่มาดามนก ลองป้ายนี้ไหมคุณพี่ ป้ายเนี้ยจะออกเป็นผ้าบาง ป้ายธงอ่ะ มันจะเฉลี่ยต้นทุนประมาณ สิบเอ็ด บาทนะ แต่แต่รุ่นเนี้ย ต้นทุนจะอยู่ประมาณ สิบสาม บาทนะคะ แพงขึ้นมาประมาณตัวละ สอง บาท แขนยาวมีแบบไหน มีเสื้อยืดแขนยาว มีเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย สามพันสองร้อย ค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจ ใครกดหัวใจนะคะ ขอให้ขายดิบขายดีนะจ๊ะคุณพี่ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล เกี่ยวไหม อ่ะ ใครจะรับรีวิวแจ้งได้นะ แต่เดี๋ยวแคร์ขอโชว์ก่อนนะคะ กระสอบละ สามพัน ถ้าพี่รับลูกนี้เลยอ่ะ แคร์ส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่งนะ เฉพาะกระสอบที่แคร์เปิดรีวิวแล้วคือได้ทุกตัวนะ สามพันสองร้อย แบบไหน เสื้อยืดแขนยาวค่ะ ป้ายดอกไม้ สามพันสองร้อย คุณพี่มาบ้าน มาบ้านเขียวก่อน มาบ้านสีเขียวก่อน เดี๋ยวแคร์ส่งรีวิวให้ดู พี่มาดามนกเอาไหม ลองไหม รุ่นนี้สวยนะ มันจะออกเป็นอ่า ใครที่ชอบผ้าบาง โพลีชีฟอง ผ้านิ่ม ผ้าเด้งนะคะ แค่แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เสื้อสาวอวบป้ายมงกุฎนะคะ คุณพี่จ๋า จะเป็นงานโพลีนะคะ พูดผิดอ่ะ ไม่ใช่เสื้อสาวอวบ มันคือเสื้อโพลีสาวอวบนะคะ
เชิ้ตน้อย เชิ้ตน้อย
อ่า เอาใหม่คุณพี่ <laughs> ถ้าถ้าพี่มาดามนกอยากลองนะ รุ่นนี้รับได้เลย สามพัน แล้วแค่ส่งให้ฟรีรีวิวนะคะ กระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะคะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่ชอบแบบงานรวมผ้าบาง โพลีชีฟอง ผ้านิ่มอะไรอย่างนี้นะคะ หรือใครที่ชอบเชิ้ตน้อย แค่แนะนำป้ายมงกุฎค่ะคุณพี่ รุ่นนี้เป็นงานโพลีสาวอวบป้ายมงกุฎสวยๆเลยคุณพี่จ๋า ต้นทุนต่ำกำไรดี ต้นทุนเฉลี่ยแค่ตัวละประมาณ สิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ ยกกระสอบไป สามพัน บาทคุณพี่ ได้ สี่สิบห้า กิโลนะ เฉลี่ย สองร้อยยี่สิบ ตัวบวกลบได้เลยค่ะ ออกผ้าบางเยอะรุ่นเนี้ยคุณพี่ ขอคนขายอกสาวอวบนะจ๊ะ อกจะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บวกลบเลยคุณพี่ คัดเอาแค่หัวผ้าตัวสวยๆ สัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวกำไรแล้วค่ะ ถ้ารับรีวิวแจ้งได้เลย คุณพี่รับรีวิวแจ้งได้เลยนะ โอ้โหดูดิ แม่เสือสาวคือแบบ อุ้ย ได้ทุกตัวเลย ใครรับ พี่ทัศนีหายไปไหน พี่ทัศนี รายงานตัวเร็ว พี่ทัศนี พี่ทัศนี พี่กิติยา โอ้ยอะไรวันนี้ไม่มีใครมาคุยกับฉันเลยเหรอ ฮะ พี่ด้า พี่ด้าไปไหน ใครที่ชอบเอฟเสื้อสาวอวบเนี่ย
อาจจะไม่มีใครอยู่มากมาย
ยังไม่ดูไปตลงตลาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ฉ่ำจังเลยอ่ะ ลงใหม่นะคุณพี่ลงใหม่นะ ใครไม่ซื้อไม่เป็นไรมาคุยกันก่อนพี่ ขายยังไงคุณพี่กระสอบละ สามพัน ใครรับตัวรีวิวเลยไม่มีค่าส่งนะคะ แค่ออกให้เองค่าส่งสำหรับรีวิว แต่ใครรับกระสอบใหม่ไปจ่ายค่าส่งเองนะคะ กระสอบละ สามพัน บาท เฉลี่ยแค่ตัวละ สิบสาม บาทค่ะ ต้นทุน ครบยังคะ หมดแล้วใช่ปะ อันนี้เป็นเสื้อคลุมเหรอ โอ้สวยเด้ เงียบมาก จริงเหรอพี่ด้าสู้ๆนะ ช่วงนี้ฝนตกใช่ไหม เป็นเหมือนกันคุณพี่ เป็นทุกที่แต่เราต้อง ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้อะ <laughs> กระสอบละ สามพัน นะพี่ เสื้อโพลีสาวอวบนะคะ นี่ หุยลายฉ่ำมากแม่ ต้นทุนต่ำกำไรดีนี่จ้า หูย ลายฉ่ำๆแบบนี้เขาเรียกหัวผ้าจ้ะ เวลาคุณพี่ยกกระสอบไปแล้ว อันดับแรกแค่แนะนำให้เปิดคัดแยกหัวผ้าก่อนนะคะ แล้วเอาไปรีดขึ้นไม้แขวนนะคะ แขวนขายเราจะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้าเนาะ เพราะพวกนี้มันเป็นงานดิบออกจากกระสอบคุณพี่มันจะยังไม่เห็นทรงที่ชัดเจนนะคะ มันจะยับหน่อยถ้าพี่ๆแบบอยากขายง่ายซื้อง่ายขายคล่องอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้เอาไปรีดไม่ต้องทำอะไรเยอะค่ะ รุ่นนี้เป็นเกรด เอ นะคุณพี่จ๋า ขายยังไงก็ได้กำไรมือเก่ามือใหม่นะคะ เล่นได้หมด มาคุยเป็นเพื่อน สวัสดีค่ะคุณพี่ <laughs> ประมาณกี่ตัว สองร้อยยี่สิบ ตัวบวกลบคุณพี่ เฮ้ย มาคุยเป็นเพื่อนก็ยังดี เหงาน่ะ คุยคนเดียว สองร้อยยี่สิบ ตัวบวกลบ ดูดิ ลายฉ่ำมากเห็นไหม สีพื้นยังไม่มีใช่ไหม
ไม่ไม่ออกไม่มีฉันไม่ใส่
ตัวนี้ผ้าแบบวาย
ไม่แขวน
ทู เค มากเลยนะ
รีชีฟองผ้านิ่มผ้าเด้งเชิ้ตน้อย สโลแกนเขา
ได้ปะ นี่ รุ่นนี้งานสวยนะคะพี่จ๋า เกรด เอ งานค่อนข้างสวยเลยค่ะ โพลีชีฟองผ้านิ่มผ้าเด้งนะคะ สโลแกนเขาก็จะประมาณนี้เลย ใครที่คิดว่ารุ่นนี้ตรงสเปคเล่นได้เลย มือเก่าเล่นได้ มือใหม่เล่นได้นะคะ ไม่ว่าจะลงตลาดนัดออนไลน์ไลฟ์สดขายในห้างรุ่นนี้คือตอบโจทย์มากๆค่ะ ขอคนขายวัยผู้ใหญ่นะคะคุณพี่เนี่ย สวยๆป้ายห้อยอยู่เลย วัยรุ่นไม่แนะนำนะ เอาจะออกวัยผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ ขายดีค่ะพี่รุ่นนี้ลูกค้าซื้อเยอะนะคะ ซื้อซ้ำเยอะมากๆนะคะ ใครรับรับได้เลย สวยมาก ป้ายห้อยเลยอ่ะ
อืม ใส่ตรง
อืม สวยเนาะ
เหมือนหน้าตา ไม่เลยเหมือนหน้า เยอะ เยอะนะ
สวยมากคุณพี่ ป้ายห้อยสวยๆแบบนี้ลูกค้าอย่าลืมแยกทำกำไรกันนะจ๊ะ ในกระสอบจะรวมทั้งสีพื้นแล้วก็ลวดลายนะคะ แขนสั้นแขนยาวแขนกุดคุณพี่ไปเปิดคัดเปิดแยกทำกำไรอีกทีนะ ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ รุ่นนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย งานค่อนข้างสะอาดนะ สวยขนาดนี้ลูกค้า ไปไหนก่อน ลูกค้าสั่นไปไหนหมด ไปขายของมั้ง นี่ งานสวยงานฉ่ำคุณพี่ ต้นทุนสวยๆ ต้นทุนถูกๆ เอ๊ะ อะไรต้นทุนสวยๆ <laughs> ใครอยากดูรีวิวอะไรแจ้งได้นะเนี่ยพี่ ผ้าบางเชิ้ตน้อย ใครชอบงานเชิ้ตน้อยพี่จ๋าแค่แนะนำรุ่นนี้เลยเนี่ย ป้ายห้อยนะคะ คัดหัวผ้าน่ะ ได้สักแปดสิบตัว ขายตัวละแปดสิบบาทพี่จ๋า หกพันสี่ร้อย บาทแล้ว ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรแล้วนะ ส่วนหางผ้าน้ำสองตัวไม่สวยคุณพี่คัดแยกคัดแถม คัดขายเลถูกๆไปเลยก็ได้นะคะ ผ้าร่มวันนี้มี เจ อาร์ มาค่ะ กระสอบสเวตเตอร์คอกลมเกรด A ทักแชทได้เลย
อืมเออฉันก็ที่ของฉันอีก
โอ้โหสวยมาก
ไม่เขาก็ทำเป็นของเขาเด้อเลพี่ยังทำไม่เป็นเลยนะพี่เป็นผู้หญิง
สวยเนาะ ใครทำพี่เมย์ทำเหรอ
เอออย่าให้รู้นะ
อุ้ยสวยมาก สวยมาก
ใช่เลยอืมก็ใส่
เนี่ย
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะ แต่กางเกงที่ใส่ข้างล่างคือแบบกางเกงผู้หญิงมาใส่
อืม ขังไง
มาคุณพี่สวยนะ สิบสาม บาท ใครขายเก่งๆอ่ะ แปดสิบบาท สำหรับงานหัวผ้าสบายค่ะ บางคนขายได้หนึ่งร้อยนะ ไลฟ์สดเอาไปรีดนะคะ ขายในห้าง หนึ่งร้อย ทั้งร้านก็ได้สำหรับหัวผ้านะพี่นะ ตัวสวยๆแบบนี้รีดนิดนึงทำกำไรได้เลยค่ะ
ลูกคุณมากเลยอ่ะตัวเนี้ย
เออดูดิสวยเนาะ เนี่ยพี่
หมูมาก
หรูหราหมาเห่ามาก ตัวสวยๆเราก็ทำกำไรแพงหน่อยนะคะ
ดูดีแบบ
ดูแบบสไตล์ผู้ดีอ่ะ พี่อะดู พวกเนี้ยสไตล์ผู้ดีน่ารักมากๆค่ะ
เอาลูกค้าไปไหน
ไม่ต้องทำอะไรเยอะ รีดแล้วขายเลยเนี่ยเห็นไหม ขนาดยังไม่ได้รีดยังดูสวยขนาดนี้เลยค่ะ หนึ่งกระสอบเนี่ยพี่ไปคัดหัวผ้าสักแปดสิบตัวสักร้อยตัวก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องเอาอะไรเยอะเลย กระสอบละ สามพัน รับแจ้งได้ สเวตเตอร์แบบไหนดีคุณพี่ สเวตเตอร์ก็มีหลายรุ่น มีหมวก คอกลม oversize คละไซส์เกรด A เกรด B ทักมาเลย
มันมีหลายสเวตเตอร์ไง
ใช่ สเวตเตอร์ก็มีหลาย หลายอัน
หลายเหลือเกินนะลูกค้าบอกบอกได้นะแบบสเวตเตอร์ hood สเวตเตอร์คอกลมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เผื่อจะได้แบบ
แจ้งถูกเนาะ
แคบไปแคบลงหน่อยนึง แคบลงนิดนึง
เนี่ยขึ้นไม้แขวนสวยเลย แขนกุดก็สวย สามเก้าสี่เก้า สบายค่ะ ทักไปแล้วได้จ้า ทักมาได้เลย เดี๋ยวรอสักครู่นะทุกคน ใครรับรีวิวแจ้งเด้อ เนี่ย อุ๊ย ชายเขาสวยมากอ่ะ ให้ดูใกล้ๆนี่
ถ้าซักรีดน่าจะสวย
ใช่ เออ ลูกค้าบอกอะไรไหม พี่ซื้อเนี่ย ตีฟู ไม่ต้องรีด เอาไปซักในเครื่องที่เขาอบลมร้อนอ่ะพี่ อบพอเครื่องดังปุ๊บ เอาขึ้นมาสะบัดปุ๊บเรียบเลยนะ อย่าทิ้งผ้าไว้ในเครื่องนะคะ ถ้าทิ้งไว้ในเครื่องอ่ะมันจะยับ สมมติว่าซักอบลมร้อน ซักเสร็จปุ๊บ เครื่องเสร็จปุ๊บ พี่เอาออกมาสะบัดแขวนปุ๊บมันเรียบเลยนะคะ แล้วผ้าฟูด้วย อ่า ไม่ต้องรีด
จะทำให้ดูแบบ
น่าซื้ออ่ะ
น่าซื้อ
อ๋อ
สวยๆอย่างนี้
โหดูดิ ป้ายห้อย
เป็นพันไม่หมด
เอาจริง ยังไงก็ขายได้รีวิวอ่ะพี่ คือลูกค้าแค่ชอบมาเห็นย้อนหลังนะ ไหน สวยๆค่ะ
แต่ถ้าใครอยากได้ให้รับเลยนะใครเห็นไลน์
โอ้ยกำมะหยี่สวยมาก พี่สวยมากเลยอ่ะ ของจริงสวยมากป้ายห้อย คนอวบๆใส่มันจะเต็มเนาะพี่เนาะ พนักงานออฟฟิศข้าราชการได้เลยนะ
ห่างผ้าทิ้งไปได้เลยนะทุกคน
ขายตัวละสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้ห่างผ้าน่ะ
อืม ซื้อเลยนะ
พี่เจนปิดแอร์เนาะ
รับจะไม่เลย
อย่าง
เอาเลยไปปิดเลย ปิดเป็นปะ
ที่สุด
พี่เมฆไง วันนั้นเขาเห่าปุ๊บพี่เมฆใครกำลังจะเดินไปปะ
ไง
มุกกำลังจะเดินไปปุ๊บพี่เมฆทำงี้
เบรกแล้วเดี๋ยวเขาไป
เขาไปเอง เราเป็นไงวะ เห่าไหม
นี่
สวยอ่ะ ทุกคน
เราจุดขึ้น
ไหน หางหางโผล่ป่าวะ
ห้ามใส่อะไปในนี่เลยนะ
พยาไหน
หมู
เท่าไหร่สามพันได้เกรด A สวยๆเลย
ไปขึ้นไปขึ้นเรื่องไหนได้แล้ว ลูกค้ารอดู
สามพันสวยๆ ขายหัวผ้าก็กำไรแล้วก็ทุนทุนได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรคุณพี่
เดี๋ยวพี่เขาก็มารับที่นี่
ใช่ลูกค้ารับย้อนหลังนี่ฉันใส่ให้ดูสวยเป็นออกผ้าผ้าพีชหรอ ผ้าพีชผ้าคลุมสวยๆ ป้ายห้อยค่ะ เรียบเรียบสวยๆ อุ้ยปักไอ้นี่สวยจังเลยอะดอกไม้ รับได้นะตัวรีวิวว่างนะจ๊ะ ตัวรีวิวว่าง สามพันนี่คือเป็นเจ้าของกิจการได้เลยนะทุกคน ป้ายห้อย ต้นทุนสิบสามบาท ขายได้แทบทั้งลูก ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ ลูกค้าใช้ของเยอะๆทักมานะลูกค้านะ ใช้ของเยอะๆแจ้งได้เลย อุ้ยนี่ สวยอะสวยพี่ เป็นลูกไม้นะคะอุ้ยดูดิ หัวผ้ายังคัดได้อีกนะ ป้ายห้อย ลายสวยๆเลยแม่ นี่ลายเสือ ลายเสือเป็นผ้าคลุม
เนี่ยโอ้สวย
ป้ายห้อย
เฮ้ยพี่เจนทำอะไรอ่ะ
พี่เจนอุ้มรวยให้หน่อย ป้ายห้อยค่ะ สวยๆเลยเผื่อลูกค้าเห็นเห็นแมวกวักไม่ต้องสืบว่าน้องรวยลายเหมือนใครนะคะ น้องรวยลายเหมือนคุณแม่เขา นี่ สวัสดีครับ เรียกผมว่าไอ้รวยอุ้ยไม่ได้ พรุ่งนี้มีของลงไหม พักวันหนึ่งลงมะรืน ลงวันศุกร์
พี่เขาจะเอาอะไร
พี่ พี่โก้อะไรอ่ะ
อันนี้คือใครพี่โก้เหรอ
yes
พี่โก้มีห้าลูกมาวันศุกร์จองได้เลยมีแค่นั้น
อย่ารวยขายของกับแม่ก่อนลูก มีห้าลูกลงวันศุกร์จองได้เลย นี่ น้องรวย เรียกลูกค้าก่อนเยอะๆ แล้วแม่ให้กินแมวเลียกับเปียกๆ เห็นไหมเหมือนแม่ไหม น้องรวยเหมือนแม่ไหมลายเดียวกัน ใครรับแถมฟรีมารวย ลูกค้าบอกไม่เอาดีกว่า โคตรดื้อไอ้ตัวเนี้ย
ถังเอาที่ถังไปด้วย
โอเคหลังไมค์ได้จ้า ลูกค้าบอกพอแถมมารวยปุ๊บไม่เอาดีกว่า ใช่ไหมพี่
เอารถถังไปด้วยก็ได้งั้นอ่ะ
พี่อย่าพูด
อ๋อ
พี่ถังมันไม่ไปหรอก อุ้ยหน้ามันข้ามเครียดเลยพี่วันนี้ วันจ่าย ใครอยากดูรีวิวอะไรคุณพี่แจ้งได้นะ ดูรีวิวแจ้งได้เลยอุ้ยหรือว่าข้างหลังก็ลายเหมือนแม่นะเห็นไหม ข้างหลังชื่อมาลีค่ะ เดทเดทสาวอวบหรือคะไซส์พี่น้ำฝน พี่น้ำฝนทักแชทได้นะ ลงใหม่เยอะแยะเลย เดทสาวอวบก็ลงใหม่นะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วย ถ้าเดทคละไซส์ตอนนี้แค่จะมีเป็นเดท cotton แฟชั่น cotton คละไซส์นะคะ ไม่แก่ไม่โบราณรุ่นนั้น เจ็ดห้า แฟชั่นรวมคละไซส์ใช่ไหมคุณพี่ คุณพี่คละไซส์ใช่ไหมคะ คละไซส์ตอนนี้มีเกรด B พันห้าค่ะ กระสอบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เผื่อใครแบบเอ้ยงบน้อยอะไรอย่างเงี้ย เออพี่อยากจะไปต่อทุนทำกำไรกันต่อนะ ก็จะมีรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยคุณพี่ ขอหัวใจรัวๆได้ไหมคะ ฝากกดหัวใจได้ไหมคะคุณพี่ พันห้าได้ประมาณ สามร้อย ตัวบวกลบ สี่สิบห้า กิโลค่ะ เกรด B คุณพี่สามารถ เพิ่มเพื่อนไปบ้านสีเขียวแล้วก็ ทักมาขอรีวิวเพิ่มเติมได้นะคะ ทักมาขอรีวิวเพิ่มเติมได้เลย เสร็จแล้วเธอ แพทปิดพัดลมให้หน่อย เดี๋ยวใครพาไปดูหัวผ้าอุ้ยสรุปจะมืดหรือจะสว่างเนี่ยฉันงงไปหมดละ ลงใหม่ๆเลยเสื้อสาวอวบวันนี้หน้าร้านก็ออกดีนะพี่ของลงใหม่อีกแล้วนะคะ ต้นทุนไม่แพงนะพี่ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวแค่สิบสามบาทแล้วพี่ได้งานเกรด A สวยๆงานขายแบบนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็นหัวผ้าคร่าวๆนะคุณพี่สามารถไปคัดไปแยกเพิ่มเติมได้อีกนะจ๊ะ โอ้ยดูแม่เสือสาวดิเธอทำไมสวยจังเลยอ่ะ เนี่ยคือหัวผ้าทั้งหมดเลยนะทุกคน อืมไปคัดไปแยกได้อีกนะพี่ๆอันนี้คัดให้ดูแบบคร่าวๆนะจ๊ะโอ้โหดูดูตรงนี้ นี่
อ๋อถึงว่าล่ะวันนั้นสวรรค์ลงโทษนี่เอง
<laughs> อ่าใครสนใจแคปหน้าจอมาเลยจ้ะพี่จ๋า สามพัน บาทต้นทุนเฉลี่ยแค่สิบสามบาทเท่านั้นนะ